ข้างในนะครับดู มีห้องน้ำไม้ไผ่ห้องหนึ่งนะครับ กำลังจะเสร็จแล้วนะ รอสุขภัณฑ์มานะทุกคนนะ โย่ อันนี้คนนี้อย่าบอกว่าอยากออกกล้องฮะ เขาชอบออกกล้องคนนี้ ผู้กอง โอ้โหผู้กองนี่ขยันมากเลยเนี่ยยอดเลยผู้กอง ถึงไหนแล้วใกล้ยัง เออ เออโทรหาก็ไม่รับสายเนี่ยคนนี้โอ้โห โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามผมนะครับช่วงนี้ก็งานเยอะนะครับไม่ได้เข้าป่าเหมือนเดิมแต่วันนี้ผมจะให้ดูห้องน้ำไม้ไผ่นะครับนี่เป็นห้องน้ำไม้ไผ่อีกหนึ่งหลังที่ผม สร้างนะครับแล้วก็ ขนาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองคูณสองเมตรนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะ ตามมาเลย นี่ฮะ ตัว ตัวอาคารนะครับทั้งหมดเป็นไม้ไผ่หมดเลยนะยกเว้นมุมกบประตูนะครับเป็นเป็นไม้จริงนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะ อ๋อ มาเลยนะดู นี่ครับกว้างมากเลยนะครับเพื่อนๆนะ คือแบบเราสามารถที่จะ คือเป็นห้องน้ำในบ้านได้เลยนะครับแล้วก็ไม้ไผ่เราป้องกันมอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ดูไหม นี่เป็นชักโครกเราใช้เป็นคอตโต้นะครับผม แล้วก็มีอ่างล้างอ่างล้างหน้าก็เป็นคอตโต้เหมือนกันนะครับเป็นเซตนะครับมีกระจกมีที่วางของสบู่แน่นหนานะครับผมใส่แน่นมากนะดูดูนี่ฮะดู ดูฮะ ดูดูฮะ แน่นมากไม่มีหลุดนะแล้วก็มีฝักบัวตรงนี้อาบน้ำนะเดี๋ยวเปิดน้ำให้ดูนะ นี่ นี่โอ้แรงมากเนี่ยดู น้ำโคตรแรงนะ คือพื้นเราใช้เป็นปูนนะครับแล้วก็ slope มันค่อนข้างเยอะเลย นะครับดังนั้นเนี่ย เวลาน้ำเราเราอาบน้ำอะไรก็จะไหลลงไปเลยนะ ตรงนี้อยู่บนดอยนะอยู่บนดอยความสูงที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรนะครับสูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรนะครับ ก็ตอนนี้คือเราทำสีแล้วนะครับลงสีเรียบร้อยนะข้างในเป็นฝ้าไม้ไผ่หมดเลยนะครับ ส่วนหลังคาเนี่ยเราใช้หลังคาเป็น ราคาเป็นฝ้าเหมือนกันฮะโอ้ยตก กระโดดตกไปหน่อยนะ นะครับ แล้วก็ ความสูงเนี่ย ความสูงด้านหน้าเนี่ยผม ใช้ที่ประมาณสองเมตรสามสิบ นะครับ หรือสองเมตรสี่สิบนี่แหละนะจำไม่ได้ละประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยเป็นห้องน้ำที่ ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ เย็นนะครับ เราสามารถที่จะ ใช้สอยแล้วก็หรือติดตั้งในโฮมสเตย์รีสอร์ทที่บ้านก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันต่อนะ นี่เลยนี่ดู นี่นะครับ เรามีก๊อกน้ำตรงนี้ให้ตัวหนึ่งนะ เพราะว่าเผื่อเราล้างอะไรนะ แต่จริงๆเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้ เพราะว่ามันมันติดกับ ฟากนะ มันจะทำให้ ไผ่เราเนี่ยมันมีอายุจำกัดถ้าเกิดว่ามันโดนน้ำโดนความชื้นนะครับ แต่ว่านี่เราติดไว้ก่อนเผื่อเราต่อน้ำอะไรก็ว่าไปนะ นี่ดู ครับ ก็ ของห้องน้ำมาตรฐานนะครับ หลังนี้นะ สองคูณสองเมตรใหญ่มากนะครับ สูงด้วยนะ โอเคนะครับ ก็สำหรับ เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามผมนะ ช่วงนี้ผมก็ไม่มีเวลาเลยเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ